ช่วงที่ห้า
เรื่องนี้ไปดูคนเมาจับตัวประกันอีกแล้ว ผลเป็นไงไปดู
สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจเอก veerapun คัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนตำรวจได้รับแจ้งว่าบ้ามีการจับตัวประกันด้วย
คุณตำรวจได้รับแจ้งคนบ้าอาละวาดครับจี้ตัวประกันด้วยคราวนี้อันตรายนะเนี่ยระวังระวัง
ใจเย็นไอ้น้องใจเย็น
โอ้ยตำรวจครับช่วยด้วยไอ้นี่มันไม่ได้บ้ามันเมายาเมายา
อ้าวซะงั้นโอ้โหหนักกว่าบ้าอีกเนี่ย
เออ
ไอ้แล้วคุณรู้ได้ไงเนี่ย
โอ้ยก็ผมขายให้มันไงโอ้ยก็ผมขายให้มันไง
ขายยาพลิกแล้วไอ้ตัวประกันเนี่ยแหละครับผู้ค้าเลยว่ะต่อให้รอดจากไอ้เมายาเนี่ยนะก็คุกยาวหนักกว่าไอ้คนจี้อีกไม่บอกก็ตายบอกก็คุกโอ้โห
เสพยาเหรอ
ดวงกุดจริงๆ
เสพเสพยาเมาแล้วถึงไปจี้เขานี่ใช่ไหม
ไม่ได้เมาเว้ยเสพเท่าไหร่มันก็ไม่เมาอยากเมาเหมือนกัน
ฮะ
โมโหไอ้นี่มันขายยาปลอมโมโห
โอ้โอ้โอ้ เอาเอาเข้าไปพลิกแล้วพลิกอีกไอ้เมายาไม่เมายาจี้เพราะโกรธเพราะว่าไอ้คนโดนจี้เนี่ยกลายเป็นขายาปลอมโอ้โหอะไรจะพลิกผันขนาดนี้
โอ้โห
เอ็งไม่ได้เมายาแต่เอ็งโมโหมัน
เออหมดเงินไปเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่รู้เสพเท่าไหร่มันก็ไม่วิ่งไม่วิ่งเสพเท่าไหร่มันก็ไม่วิ่งไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง เอาเอาเอาโอ้ยโมโหโมโห เออไม่ต้องคิดแล้วไม่ต้องอะไรแล้วจับจับจับมันไปเถอะคดีพลิกจนผมเนี่ยเพลียไปหมดแล้วเนี่ยสรุปว่าไอ้พวกเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยนะอย่าไปยุ่งกับมันเลยปวดหัว
ไม่ได้เมายาบ้าไม่ได้เมาไม่ได้เมาแล้วจับเขาได้ไงซื้อยาบ้าคนนี้มาเสพปรากฏว่าไอ้ยาบ้าปลอมมาขายเขาเขาเสพกี่เม็ดกี่เม็ดก็ไม่เมาเลยโมโหรู้ว่านี่เป็นยาบ้าปลอมเขายืนยันว่าไม่ได้เมาแล้วเขาก็จับไอ้ตัวคนขายเนี่ยมาที่ตำรวจก็เลยจับกุมทั้งสองคนเลย
คนค้ายาโดนคนเสพยาจับสรุปสั้นๆว่าสมน้ำหน้าครับผม
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอก veerapun คัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องโมโหคนขายยา